สวัสดีค่ะทุกคนกับวันนี้สาวตรังพาไปกินของแซ่บของหรอยนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องนั้น เพื่อนนะคะ เป็นเจ้าของร้านนี้เป็นคนลาวนะคะซึ่งพอดีว่าพอเขาขายถึงเขาแคบรอบบ้านรอบลาวนะคะ เขาก็เลยขอความช่วยเหลือว่าให้ไปช่วยทำงานที่ ก็คือร้านเนียนมาม่าเคยทำงานมาตั้งแต่ก่อนทองเซลินแล้วนะคะ แต่ว่าพอทองมีลูกก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ถึงเจ้าของร้านนั้นก็ถึงลาวแล้วนะคะเราไปลาวแล้ว แต่ว่าร้านนั้นยังอยู่เลยถึงร้านในมือตำอันดับหนึ่งนะคะ ทุกคนมาแลลีลาการตำนะคะ
สบายดี วันนี้ตำบักหุ่ง แซ่บๆ
เนี่ยค่ะจากเวียงจันทน์นี่
ปักแบบแซ่บๆซอยตอนใหญ่ๆ
นะ อันนี้นะเวลาเขา สับเราก็แบบนี้นะคะ เขาซับมันนะเขาไม่ได้คูดนะคะ ร้อยแน่นอนวันนี้
ซับ
สวยล่ะดูนั่นแหละนะ เลยนะคะแม่ค่ะสวยนะทำกินร้อยหล่ะตะเล่ตัวเดียว แต่แรงร้อยร้อยสิ
แรงลอยลอย เล่น
เขาเรียกบักเล่นนะคะ คนเรา
บักเล่นเด้อ
บักเล่น <laughs> เราเรียกลูกเกอเตเขาเรียกบักเล่น
บักเล่นบักเขือ
นี่นะคะอยู่อเมริกามันจะได้ภาษาอังกฤษนะคะ ได้ภาษาลาวกับเพื่อน <laughs> เยอะกับเพื่อนคนลาวนะคะ ได้ภาษาลาวจับปึ๊ดนะคะ
มื้อนี้ได้หมู่คนลาวนะ ตำให้มันเข้ากัน
แหลกตานะคะ
ตำให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บ ถ้ามักนัวก็ใส่นัวแป้งนัวหลายๆเนาะ
ไอ้ยะ
ของแซ่บของนัวนี่แม่นอันนี้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
โอ้ my goodness โอ้ยทุกคนนะวักมันวักจริงๆเลย ว่าใส่ก็ต่ำร้อยนะคะ ใส่หมากก็ร้อยหมากใส่หน่อยก็ร้อยหน่อยนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าปานนั้น โอ้ย
แล้วเขาก็เอาแบบ เล่นลงก่อนเนาะเอา
โอ้ยทุกคนแหละนะคะน้ำลายแตกแล้วปุถุน คนแรกค่ะก็ตำ
คนแซ่บๆให้เข้ากันก่อนเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็มาใส่ปลาแดกแบบนี้นะที่ไหนที่โซตำบักหุ่งมันแซ่บอีหลี
แน่ มันร้อยเบอร์ มันร้อยเบอร์ไร นี่นะคะเพื่อนคนเล่านะคะ
น
มาจากเวียงจันทน์โอ้ลงไปแล้วนะคะโอ
ี่ ใส่ปลาแดกเนาะลาวเขามากินแบบปลาแดกปลาแดกแซ่บ
้ลงไปแล้ว อะไรยี่ห้ออย่างเขาแซ่บไหม
แซ่บนัวของ
ปลาร้าไหมนะคะอันนี้
ปลาร้าพี่ไม้
ปีใหม่ก็ดังนะอยู่นี่
พี่ไม้ก็ได้อยู่เนี่ย ตำแล้วก็ต้องมีแบบมีทานำเนาะ
แล่แล่แล่เนาะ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 แล่เนาะ
เป็นตาแซ่บ ควรเนาะบีบลงไปเลย
ลกนาวลงแล้วนะคะ
บีบใส่ไปเลย บีบแซ่บๆเนาะใส่ซองไปเลย
เอาเลยเอาเลย ทุกคนแล้วน้ำลายไหลนะคะ นี่ดังเดิมก้องแต่มาจากเวียงจันทน์นะคะ ถ้าไม่เข้าห้องน้ำก็เข้าหลงหม้อวันต้องยางนะคะวันนี้
แซ่บแซ่บบัดนี้ซีมเนาะบัดนี้เนาะ
หอมนะคะหอมหอม หอมซิมแล้ว
สิซีมให้เบิ่งเด้อซีมให้เบิ่งเด้อ
โอ้โอ้แหล่หน้าแหล่ตานะคะ แซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ซีมอีกคนนึงแล้วมันแซ่บ
<laughs> ร้อยนะคะพอกันเลยก็จะหลอร้อย
ลอยลอย
ร้อย โอเคบ่น้ำลายไหลเลยทุกคนเด้อ
เดี๋ยวไปกินกันเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ เลยนะคะ
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อจ้า
แซ่บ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  อุ้ยแล้วแล้วเนาะบัดนี้
น้ำลายไหลนะคะทุกคนทุกคนแล่โอ้ย ทุกคนนี่ original นะคะ ของดีของดัดหอมแหม่โอ้ยอยากให้ทุกคนได้กลิ่น
แซ่บแซ่บเบ้อ
กาเสร็จแล้วนะคะทุกคนว่าร้อยแม่โอ้ยแม่ก็แต่ว่าไม่ร้อยปืนนะคะปลาร้าจ้องวักแล้วก็แป้งว่านวักหนึ่งทุกคนเด้อนัวขึ้นวันเลยนี่หวะ ทุกคนนะคะไหนเสิร์ฟกับกุ้งทอดอีกนึงแล้วก็มีไก่ทอดโอ้โหย แลกกันมันน่ากิน